ฮัลโหล
สบายดีสบายดีน้องทุกคน สบายดีพี่พี เอฟ ซีทุกท่านเด้
เออขึ้นมาที่นั้นละขึ้นมาที่นั้นจัง
อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ขึ้นมาเทงนี้มาหอมมันหลายเทง
น้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel
เออขึ้นมาที่
มีคนมามาเคาะประตูเด้ มีคนมาเสื้อกล้องร้อนเป็นผู้เด้อนะ
เออเออได้ได้
เบิ้งดูมีเครื่องเลยเลย เห็นแล้วบุมีซื้อมีเอ้ยเหรอ โอ้ฝืนเฮือนวะนี่ฝืนเฮือนมึงว่านี่เฮ็ดได้ถูกเนาะ เดี๋ยวไปสอกหอมเด็กหน่อยกันเนาะ คนไปไปสอกหอมเด็กหน่อยเด็กหน่อยมาเสื้อกองร้อน กล้วยกั้นกองร้อนเหมือนเป็นอันประเพณีหนึ่งเด้อทุกคน เป็นประเพณีหนึ่งอัน
ไปหอมกันเลย
เป็นประเพณีหนึ่งที่ต้องมีเนาะ <laughs> หมูเต้นซะอีกกี่หมู หมู หวานตุ๊กปลาหอมแล้วเนี่ยมาเอาเลย มาเอาแม่ตุ๊กปลาหอมแล้วเนี่ย มาแม่ ชีเวลเขาเนาะทุกคนเนาะ ชีเวลเขามาเอากล้วย ชีเวลเขามาเอากล้วยเนาะ มาได้มาได้มาเอากล้วยได้ มาเอากล้วยกันกองร้อนได้ตุ๊กปลาหอมแล้ว เอ๊ะจำได้แล้ว จำได้แล้วจำได้คนหนึ่งแล้ว จำได้คนหนึ่ง เอ๊ะได้สามคนแล้ว จำได้แล้วจำได้สองคนแล้ว เข้ามาเข้ามา อย่าไอ้ตุ๊กแล้วก็ไอ้ตุ๊กเลย เลยสามคนอย่างเอาอ่ะ นี่หนักเลยสามคนแล้วเลยอีเบิงแล้วนี่นะ น้องเนาะ แน่ลงก็เลยตุ๊กแล้ว ไม่ยอมเลย
พอมา
อะไร
คนนุ่งหอมลูก
เอตุกะเซ่ก็ละยุดละเนาะ เอาไปเซ่อันนี้บ่
จะมากินด้วยของไอ้ตุ๊กก่อน
กินเลย
กินน้ำตาล
กินน้ำตาลหรือกินเกลือ กินน้ำตาลหรือกินเกลือ กินน้ำตาลหรือกินเกลือ
น้ำตาล
กินอะ
กินอะไร จุงคุณเจียงเจีย
เออ ลงก้นเนตุก เหนื่อยหมดเลย
น้ำเย็นเย็น
ไปเชื่อทีเดียวเด
สบายดีสบายดี
สบีได้สบีได้เล็กหน่อยลงก้นหรอมาเจอกงร้อนลงก้น
มาแล้วแต่ไอ้ตุ๊กกับพี่เบล
ไม่เหรอ
กินนะ
เออตุกกี่เบล เออตุกกี่เบล เอาตัวมากิน
จุน
จืนคุณเสียงก็กิน
ข้าวคน
มาเข้า
กินกันกองหลอน
เขาจะกินเกลือหรือเขาจะกินน้ำตาลนี่
กินน้ำ กินจื้อข้าวต้มเหมือน อีมื้อนี้เฮามาเสิร์ฟกองหลอนที่เงินไอ้ตุ๊กเนาะ
เขาจะไป
ไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กว่าจีหอม
จีหอม
ไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กตมหัวจุน้องเนาะ เอฟ ซี
เอฟ ซี
ทุกทุกฐาน
ทุกทุกฐาน
เสียบเบิ่งนาง
เสียบ
เนาะ นางมีนเป็นน้อง แล้วก็ที่ไป ไปเอออาศัยอยู่ที่ไทย เบิ่ง เยอะมากเลย คุณน้ำบาน ชื่อข้าวตุ่มเลย
ควายมือ ลูก ลูกลูกจ๋า ลูกลูกจ๋าค่อยๆนะจ๊ะ ประเพณี เป็นประเพณี
เดี๋ยวเราจะแต่งนะ เดี๋ยวเขียนข้องไปให้แม่ดีกว่าเขียน
แบบนี้ นี่ก็เข้ามาพวก
เบิ่งก็หนามเสือจุก
ไอเฟลมันเย็นเหรอ มันเหนียวซื่อเลย เออ
เจอมันถูก พอแล้ว
สบายดี
มื่อนานนักเป็นการเผยบานนะ สบายดีสบายดี อืม ไอ้ตุ๊กจืดข้าวต้มสู้เด้อนะ
โมแมนคุณเสียง
บ่มีน้ำมันก็เลยเซอร์น้ำแทนนั่นเองเนาะ
เออบ่มีน้ำมันก็เลยซื้อน้ำเทียน
แทนน้ำมันนะทุกคน
เธอไปขายตู้เย็นฉันเหรอ
ได้ดูเครื่องแกงเยอะมากเลย
แต่มีอันแต่แนวเผ็ดๆเนาะ
เออ
แมน
มื้ออื่นจะ
นี่จ้ามาเสื้อกองร้อนบ่มีอันเดอกินเนาะได้กินคุ้นเชียง
อืม
เนี่ยค่ะ
เสียบ่หวาน รสชาติเป็นเด้อเบ้ย
ให้ยักษ์อีก
คือคือฮอนดอกไว้
บาน
อ่า การเซอร์กองหลอนเหมือนเซอร์ตั้งแต่มือห่อข่าวประดับดินดอกมือห่อข่าวประดับดินจนหอด ห่อข่าวห่อสลาก จนหอดข่าวห่อสลากเป็นประเพณีอันนึงเนาะทุกคนเนาะ
มาจ้ะ มาม่า จำซอสอันนี้
อ่าส่วนหลายก็จะเป็นแบบเด็กน้อยเด็กน้อยจนหอดผู้เยอะสามารถเซอร์กองหลอนเอาไปเซอร์กองหลอนเฮือนนี้เฮือนนั่นหรือว่าไปเซอร์อยู่วัดก็ได้เนาะทุกคนแล้วก็เป็นประเพณีอันนึงที่ม่วนเนาะ เมื่อกี้น้องตุ๊กบ่สามารถแลแลนั่นหอมหลายคนได้เนาะน้องตุ๊กก็เลยตัว <laughs> น้องตุ๊กน้องตุ๊กก็เลยตัวต้มเด็กน้อย
บ่ได้กินอันนี้ก็แซ่
จำหัว
ต้มต้มเด็กน้อยถ้าว่าเพื่อนอื่นเขาก็จะมีอ่าถ้าถ้าเป็นส่วนหลายกับผู้บ่าวผู้สาวเขาไปเซอร์กองร้อนเนาะอันนี้คือเด็กน้อยเขามาเซอร์ยอกน้องตุ๊กเนาะ
บเนาะ
<laughs> นี่นี่ <laughs> หุ่นน่ะลอยมาละ ยอกยอกน้องตุ๊กเนาะอืม มายอกเสื้อกองร้อนยอก
เนาะ
เนี่ยที่นี่เขาก็เซอร์
นี่หลายคนเนาะแถวแถวบ้านเดี๋ยวนี้กำลังอันแบบคึกคืนกับอัน
เอาคือบ่เห็น เอาให้เราบ่เห็นว่ะ
แถวเท่งเต็มแต่เด็กหน่อยคนเนอะ
อ๋อเขาเขาเสื้อกองร้อนบ่
อ่า
ตะกี้น้องตุ๊กก็เคยเซอเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบหมู่บ่บ่ค่อยมีหลายคนปานเด้อแบบเขาเจ้าก็มักมีเวียกแด่เวียกเฮือนเวียกซ่านเนาะอืม
กำลังจับเลย
แล้วก็ ส่วนหลายเดี๋ยวนี้ก็เด็กน้อยวัยรุ่นวัยรุ่นนี่สอบพอดีไปอั่น
อืม
สอบสอบพอดีไป ไปแบบอัน ไปเสื้อกองหลอนแบบกองหลอนของเฮาก็จะมีอันข้าวต้มขนมเนาะเพิ่นเอิ้นกล้วยกั้นกองหลอนเนาะเออนี่จุดน้องๆเขาละเสื้อนี่มาเพราะว่าเขาบ่มีกล้วย เอากล้วยไปเถอะละบัดหน่อย <laughs> เสื้อบ่ได้ มาแย่งซีนคุณพี่ใช่
มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
อืม
เจ๋ว แซ่บ
แล้วก็มีข้าวต้มขนมเนาะแล้วก็มี หลายๆอย่างธรรมดา ต้องมีคันเทียนอันนึงแล้วก็เขียนชื่อเฮาเซอร์แล้วก็ อ่าคันเทียนแล้วก็มีเงินเนาะอืมไปเฮือนผู้เด้อแล้วก็เคาะประตูไว้ขอเสื้อกองร้อนแน่เด้อนี่ เป็นประเพณีหนึ่งเนาะ แต่สักมื้อหนึงน้องตุกสิพาเด็กน้อยนี่ไปไปเสื้อกองร้อนเนาะเขาจะหอมเฮาบ่ว่าซั่น เนาะเออ เขาเขาจิปลอมแปลงตัวคิดสื่อในนึงว่าเสื้อสื่อนางงามจักรวาลไปเลย
ไอ้ตุ๊ก ไอ้ตุ๊ก
แค่บอก
แซ่บ
แซ่บ แท้ได้กินเกลือแล้วแท้อะ เนาะ
ยังบุญหลายเด็กกินกุนเซียง
กินเกลือกับมะเอือด ไปเซอร์อยู่วัดไปเด้อได้กินเด้อเด้อ
เอื้อ
ได้กินมะเอือด
เอื้อหนักมาแค่เนื้อโน่อะโตหนักน่ะ
ไอ้จั่วเขากินอ่ะ แล้วนั่นโอ้เฮเขาจับได้อะ
มินคือจีจับได้เหรอขนม
กินแล้วก็ไปฮับพรอยู่บัดเนาะ
อ๋อ เขาเจ้าเฮอฟอนได้บ่
เขาช่วยอยู่วัดต่างไปรับพวน
ก็ก็บากินแล้วเขาเจอแล้วเดี๋ยวไปฮับพรอยู่บัดอ่ะ
เขาเจอ
มื้อนี้ไปเซอร์มาบ่
แหลมทัน
อืม
มื้อนี้ไปเซอร์มาบ่จิน้องก็อันเฮอผู้นึงไปเซอร์เหอะ ไปเซอร์เหอะเฮาก็นอนแพทย์อยู่กับเฮือนมื้อ <laughs> มื้ออื่นเฮาจะไปเอา <laughs> เนาะ อืม
ตัวแบงค์
เราเบิดแล้วเนาะ โอ้ยเยอะ
นี่
หิวแห้ง
ไอเพนหน่อยตุ๊กเฟียปีน นี่เนาะ แซ่บแซ่บ เขาก็มาจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้ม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 
แต่มันเริ่มเม็ดแล้วเนาะ
ทอลงเลย ไอตัวเล็กถอก ไปสอก
ไอ ตัวเล็กของข้าว่าโตเต็มใบ
พอมือบอก
ที่พันมานะพูดจริงๆนะครับแล้วคนเต็มใจ
แม่กิน
เดี๋ยวไปกินคุณเสียงนำเด็กหน่อยกันเนาะ
สบายดีมื้อนี้มาพบกับสองน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือแซวแนว
พาคนติดตาม
แม่ด้วย หอดมือหอดฟันเนาะกดซับสไครต์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย